สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกับไมค์ JinAomsin อีกแล้วนะครับวันนี้เป็นการนะครับมารีวิวสบู่แล้วก็สมุนไพรของเราวันนี้มาดูใกล้ๆเลยมาดูนะครับดูตั้งแต่ใบก็ได้ดูตั้งแต่ใบก็ได้อันนี้คือใบอะไรอันนี้คือใบกรุงเขมาหรือว่าใบหมอน้อยใบหมาน้อยนะครับเรียกได้หลายชื่อมากแต่ชื่อทางการก็เรียกว่ากรุงเขมานะครับผมสะกดให้ถูกนะใบกรุงเขมานะครับสังเกตดูเขาจะมีเป็นรูปหัวใจแบบนี้แล้วใบจะมีขนนะครับผมจะเป็นขนๆนะครับนี่นะครับแล้วก็มาดูต้นของเขานะครับกรุงเขมาจะจัดอยู่ในเถาเครือนะครับจัดอยู่ต้นเถาเครือนะครับผมนี่นะครับเวลาปลูกเขาก็จะเลื้อยตามต้นไม้ตามกิ่งไม้ขึ้นและวิธีใช้ง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมสมัยก่อน เขาจะเอาใบหมอน้อยนะครับในการมาคั้นนะครับคั้นน้ำแล้วทำให้มันเป็นวุ้นตัววุ้นนะครับก็จะไปทำได้หลายเมนูมากนะครับทั้งเมนูเกี่ยวกับของหวานเมนูเกี่ยวกับของคาวนะครับของคาวนะครับวิธีทำก็ง่ายๆเอาไปผสมเนาะเอาใบวุ้นของเขาคั้นเป็นวุ้นแล้วเอาวุ้นไปผสมกับป่นปลานะครับแล้วก็ปรุงรสใส่พวกถั่วฝักยาวก็ได้ซอยนะครับก็จะได้เป็นเมนูนะครับเมนู เขาเรียกว่าลาบหมอน้อยเนาะลาบหมอน้อยนะครับเป็นการลาบนะและอีกตัวหนึ่งก็คือเอาไปใส่น้ำตาลนะครับเอาวุ้นหมอน้อยไปใส่น้ำตาลแล้วก็ทำเป็นของหวานได้รสชาติของเขาก็จะมีรสชาติเฉพาะตัวนะครับแล้วก็จะมีนะครับความเป็นยาเย็นนะครับเป็นยาอายุวัฒนะส่วนรากของเขานะคุณผู้ชมนะเขาบอกว่ารากของเขาเป็นราก เท่ารากโสมเลยนะครับก็สามารถเอาไปดองเหล้าได้ช่วยขยายขนาดของคุณผู้ชายนะแต่รากเขาค่อนข้างจะหายากต้นของเขาเหมือนกันนะครับอันนี้คือตัวที่เราขยายพันธุ์เองนะครับเผื่อใครอยากได้ไปปลูกก็ค่อยทักแชทมาแล้วกันเนาะและอีกหนึ่งตัวที่พลาดไม่ได้เลยวุ้นหมอน้อยเดี๋ยวผมคั้นให้ดูเดี๋ยวคั้นให้ดูนะครับเดี๋ยวคั้นให้ดูเขาจะมีความเป็นวุ้นของเขาอยู่นะครับ บังแดดไหม นี่นะครับเขาจะมีความเป็นวุ้นคุณผู้ชมเราคั้นไปสักพักหนึ่งนะครับใช้น้ำไม่เยอะนะแต่น้ำตรงนี้ผมจะเอาไว้ล้างหน้านะครับใช้น้ำไม่เยอะวิธีใช้ง่ายๆเลยนะครับก็เวลามันเป็นวุ้นใกล้จะเป็นวุ้นแล้วเราเอามาพอกหน้าพอกไว้สักประมาณ 5-10 นาทีหรือว่าถ้าใครมีเวลามากกว่านั้นสักครึ่งชั่วโมงหลังจากที่พอกเสร็จล้างออกจะทำให้หน้านุ่มหน้าเด้งขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับผมนี่นะครับลองทำดูนะลองเอาไปทำที่บ้านดูนะครับตัวต่อไปขาดไม่ได้เลยอันนี้โอ้โหสดๆเลยนะครับมาแกะให้พี่หน่อยหนึ่งคนแกะมา สบู่หมอน้อยคุณผู้ชม สบู่หมอน้อย หรือว่าสบู่กรุงเขมานะครับ ดูก้อนสวยมาก ตัวนี้ทำมาจากกรุงเขมาสดเลยนะทำมาจากหมอน้อยสดๆเลยสีเขียวธรรมชาติ ไม่ได้มีการแต่งสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ใช้ล้างหน้าแล้วหน้าจะนุ่ม หน้าจะเด้งคอลลาเจนสูงมากจริงๆนะครับ และทำให้หน้าขาวขึ้นด้วย ถ้าใครที่อยากหน้าขาวหน้านุ่มหน้าเด้งหน้าดูเด็ก ลองดูมา อันดับแรกเลยนะครับทำให้หน้าเราเปียกก่อน นี่นะครับ อันดับต่อไปง่ายๆ ฟอกสบู่ให้เป็นฟองนะครับ สบู่ของเราเป็นสูตรล้างหน้านะครับ เพราะว่าเป็นกลีเซอรีนใสนะครับ ไม่ใช่สบู่ที่เอาไปอาบน้ำถ้าเอาสบู่อาบน้ำไปล้างหน้ารับรองนะครับ หน้าแห้งหน้าตึงแน่นอน แต่ตัวนี้นะครับ หน้าไม่แห้งไม่ทำลายความชุ่มชื่นนะครับ ผมเนี่ยมาลองดูนะ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวผมฟอกให้ดู ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ รับรองหน้าขาวขึ้น หน้าใสขึ้นนะครับ และหน้าเด้ง หน้าเด็กนะครับผม ขนาดผมอายุ 40 แล้วนะครับ ยังโอ้โห หน้ายังเด้งยังใสอยู่นะครับ ใช้คู่กันได้เลยกับสบู่โรจนงแดงนะครับผม ใช้คู่กันได้เลย ถ้าใครสนใจนะครับ ทักแชทมาก้อนละ 80 บาทนะครับ ขนาด 80 กรัม ขนาด 50 กรัมพูดเล่นนะครับ ขนาด 50 กรัม ซื้อ 3 ก้อน แถม 1 ก้อน ซื้อ 3 ก้อนแถม 1 ก้อนนะครับ ทักแชทมานะครับ สวัสดีครับ